ทคนิค ให้ไปนะคะเป็นพลังงานนะคะเทคนิคเปลี่ยนชีวิตในสามฉากนะคะขอโทษแล้วก็ ขอโทษแล้วก็บอกรักแล้วก็ขอบคุณ อันนี้คือทริคของการเปลี่ยนสามฉากที่ใครที่ยังไม่เคยนะคะยังไม่เคยเปลี่ยนโลกภายในของตัวเองเชื่อมเข้าถึงนะคะคลื่นสมาธินะคะ รับทราบครับขอบคุณน้องต๋องคลื่นสมาธินะคะ ภาพสามฉากเนี่ยจะยังไม่เกิดขึ้น ต้องอยู่ในคลื่นของ ยกจิตนะคะคลื่นวางใจคลื่นปล่อยวางคลื่นของความสุขอยู่ในคลื่นของการมีสติอารมณ์ดีขอบคุณแล้วก็ อยู่ในคลื่นของการนั่งสมาธิคลื่นนี้นะครูบอกได้เลยว่า จากตั้งแต่ที่ครูพัฒสอนผู้คนมามากถึง ลูกศิษย์มากถึง200กว่าคนเนี่ยอยู่ในสภาวะนี้นะคะอยู่ในสภาวะนี้คือการเปลี่ยนแต่ถ้าเราเรียนไปแล้วคลื่นของเรายังอยู่ในคลื่นของปัญหาอยู่มีความเครียดความกลัววิตกกังวลนะคะกลัวคนวิจารณ์ความสงสัยความโกรธความเกลียดนะคะ ลังเลหรือรู้สึกว่าแบบว่าคลื่นของเราอยู่ในกลุ่มของผู้คนที่นินทา แล้วเราก็เอาตัวเองไปจ้ำไปจูนจิตอยู่ตรงนั้นมันจะเป็นคลื่นที่เป็นคลื่นต่ำ ถึงใครจะเรียนกฎแรงดึงดูดมาแล้วแต่ยังใช้สภาวะคลื่นนี้อยู่ เราจะยังเป็นคนธรรมดา